เราและในเรา ลูกชายของฉันเพิ่งเข้าโรงเรียนเตรียมอนุบาลวันแรกเขาร้องไห้แล้วก็พูดว่า ผมไม่ชอบโรงเรียน ฉันและสามีคุยกับเขาว่า พ่อกับแม่อาจไม่ได้ไปอยู่ด้วยแต่เราอธิษฐานเผื่อลูก และพระเยซูอยู่กับลูกตลอดเวลา แต่ลูกก็ให้เหตุผลว่าแต่ผมมองไม่เห็นพระเยซู และพ่อก็เข้าไปกอดเขาแล้วก็บอกว่า พระองค์อยู่ในลูกและจะไม่ปล่อยลูกให้อยู่คนเดียว ลูกชายฉันเอามือจับที่หัวใจแล้วก็บอกว่า พระเยซูอยู่ในผม ไม่ได้มีแต่เด็กๆเท่านั้นที่กลัวการแยกจากในบางเวลาของชีวิตเราต้องเผชิญการแยกจากคนที่เรารัก บางครั้งเพราะระยะทางบางครั้งก็เพราะความตาย แต่เราต้องจำไว้ว่าแม้เรารู้สึกถูกทอดทิ้งแต่พระเจ้าไม่ทรงทอดทิ้งเราพระองค์ทรงสัญญาว่าจะอยู่กับเราเสมอ พระเจ้าทรงส่งพระวิญญาณแห่งความจริงให้มาอยู่กับเราและในเราตลอดไปเพื่อเป็นผู้สนับสนุนช่วยเหลือเรา เราเป็นบุตรที่รักของพระองค์ ลูกชายเรียนรู้เรื่องการวางใจ ฉันก็เช่นเดียวกันฉันมองไม่เห็นพระวิญญาณแต่รับรู้ได้ถึงฤทธิ์อำนาจของพระองค์ในทุกวันที่ทรงหนุนใจและนำฉันในการอ่านพระวจนะของพระเจ้าให้เราขอบพระคุณพระเจ้าที่ประทานพระวิญญาณแห่งพระคริสต์ที่ทรงสถิตกับเราและในเรา เราไม่ได้อยู่คนเดียวแน่นอน ข้าแต่พระเจ้า ขอบพระคุณสำหรับพระวิญญาณบริสุทธิ์ของพระองค์ที่อยู่ในข้าพระองค์
พระคุณพระองค์ล้นในดวงใจ ชีวิตข้ามอบเพื่อพระองค์ข้าเฝ้ารอคอยใกล้ชิดพระองค์ พระวิญญาณโปรดฝึกใจข้า ข้าจะกราบลงนมัสการ จะทอมลงเฝ้าพระองค์ณที่แห่งนี้ ต่อพระองค์ ขอทรงสถิต และนำทางข้า ด้วยพระคำที่ทรงฤทธาขอฟื้นฟูใจ ชำระใจข้า พระวิญญาณนำข้าเป็นไทยข้าจะกลับลงนมัสการ จะทอมลงเฝ้าพระองค์ณที่แห่งนี้ ต่อพระองค์ พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งเพื่อข้า ประทานทั้งชีวา ที่บนกางแขน พระคุณความรัก ที่ทรงประทานพระเจ้าของข้า พระองค์ทรงมีชัยชนะความตาย พระสิริมอบแด่ พระเจ้านิรันดร์ องค์จอมราชา ผู้ช่วยให้รอดพระเจ้าของข้า ข้าจะกราบลงนมัสการ จะทอมลงเฝ้าพระองค์ณที่แห่งนี้ เฝ้าพระองค์ พระองค์ทรงประทานทุกสิ่งเพื่อข้า ประทานทั้งชีวา ที่บนกางเขน พระคุณความรัก ที่ทรงประทานพระเจ้าของข้า พระองค์ทรงมีชัยชนะความตายพระสิริมอบแด่ พระเจ้านิรันดร์ องค์จอมราชา ผู้ช่วยให้รอดพระเจ้าของข้า